ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเทพเกมอวยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับการรีวิวอีเวนต์ใหม่นะครับ มันเป็นอีเวนต์ใหม่แต่มันเป็นตัวละครเลหลังนะครับ ก็เป็นตัวละครสุดฮิตมันกลับมาอีกแล้วครับท่าน มันกลับมาอีกแล้วอ่าเราไปดูกันว่ามีตัวอะไรเข้ามาบ้างนะครับผม มาไปที่อีเวนต์เลยประกาศกิจกรรมอ่าแต่ว่าเรามาดูอันนี้ก่อน เปิดโกยเพชร วันที่ สิบห้า โกยทองโกยเพชร โอ้บ่ายสองถึงสี่โมงนะครับ เป็นโกยทองโกยเพชรนะครับ สิบห้า สิบหก ใช่ไหมอ่า สิบห้า สิบหก นะครับผม อีเวนต์ลูกอมดาว ลูกอมดาวจะกลับมาเหรอทำไมโกยลูกอมดาว แต่อีลูกอมดาวยังไม่มานะตอนนี้นะครับผมไม่แน่เป็นในๆว่าลูกอมดาวอาจจะกลับมาหรือเปล่านะฮะ มาก็มีตัวละครกลับมาก็จะเป็นดาร์คซิดนะครับ มีดาร์คซิดกลับมานะฮะ มีชิเอลนะครับผมไว้นาเดียอ่านาเดียหัวงอกนะครับผมแล้วก็มิเนอร์ว่าชุดว่ายน้ำนะครับผมลาเทพรัติการ แล้วก็เลนน่าในชุดว่ายน้ำแหมเพิ่งทำคลิปไปเลยนะครับ อันนี้นี่แต่ว่าจริงๆเนี่ยมันหามันมันเป็นตัวละครเดี๋ยวค่อยมันมาเลหลังก็อาจจะหาง่ายนะครับ เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องหานะครับผม ปลอดภัยกับลายไม่เป็นไรนะครับ ตัวละครสุดฮิตก็จะมีดาร์คซิดนะครับผมดาร์คซิดแล้วก็ อ่าชิเอลอ่าถ้าเกิดว่าอัพเกรดภายในอีเวนต์เนี่ยก็จะได้ buff นะครับผมแล้วก็มีไว้นาเดียอ่าอันนี้ก็จะเป็นหลักๆสามตัว นะครับผมก็ไม่ค่อยมีอะไรใช่ไหมเออตรงนี้มันไม่มีอะไรนะฮะสุ่มเมกาแจ็คพอตนะครับผมรับซูเปอร์แพ็ควัตถุดิบ A บวกนะครับก็คือสุ่มทุกๆพันเพชรจะได้รับแพ็ควัตถุดิบหนึ่งใบนะครับผมมาสุ่มเอาอีกทีโอกาสได้รับสมุดอัญเชิญตัวละคร S สมุดอัญเชิญทองแดงสมุดอัญเชิญสีเงินแจ็คพอตสี่เพชร สิบเพชรวัตถุดิบไม่มีอะไรเนาะก็เป็นแจ็คพอตเป็นเมกาแจ็คพอตทั่วไปนะครับอ่ะ ถ้าเกิดเราจะเอาเล่นดาร์คซิดนะครับเราจะเอาตัวดาร์คซิดเราก็ต้องหาเป็นสมุดอัญเชิญห้าเล่มนะครับถ้าเป็นชีเอลก็ใช้สี่เล่มนะครับผมแล้วก็ไวนาเดียใช้สามเล่มอ่า มิโนวาชุดว่ายน้ำ แล้วก็ลาไอ้สามตัวล่างเนี่ยตัดทิ้งเลยครับให้เราเน้นหาเป็นสามตัวบนนะครับผมสามตัวบนแหมวิ่งสามตัวบนนี่ถูกมาเต็มๆเลยนะโต๊ะเต็งนะฮะนะ ก็ถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่มีสายวิกนะครับผมดาร์คซิดนี่ก็แนะนำนะครับชีเอลนี่ก็เป็นสายล้มที่ค่อนข้างโอเคอยู่นะเออมันมันได้ทั้งล้มทั้งวิกนะครับแต่ว่าตัวเนี้ยน่าจะแพ้ถ้าเกิดว่าหมัดใหม่เข้ามาชีเอลน่าจะแพ้ทางนะครับแล้วก็ไว้นาเดียนะครับใครที่ยังไม่มีสายล้มไว้นาเดียเนี่ยเป็นตัวเลือกหนึ่งที่ค่อนข้างดีนะครับผม ถามว่าผมจะหาอะไรกูไม่เอานะฮะ นะฮะเพราะว่าไว้นาเดียเนี่ยเอามาผมก็ไม่ได้เล่นนะฮะเพราะว่านาเดียเนี่ยผมเข้ากุไปแล้วนะไม่ได้เล่นเลย สมุดอัญเชิญสีทองแดง ฮึบ สมุดอัญเชิญสีเงิน แสดงว่าสีทองออกยากใช่ไหม อ่า เราต้องหา ถ้าเกิดว่าเราอยากได้สมุดอัญเชิญ เอส เราต้องหา โอ้โห อย่างละสามว่ะ โอ้โห ใช้อย่างละสามใบนะครับ ถ้าเกิดว่าเราได้สมุดอัญเชิญสีทองนะครับ ครบทุกๆสองครั้งใช่ไหม สะสมสองจะได้ไปเลยนะครับ เป็นแพ็ควัตถุดิบแบบสุ่ม มีบียองรังเมียนมา วาเลนไทน์ นาโอมิ ไวมูฮุน เจ้าชายหลุย แรปเปอร์ เอลล่า นะฮะ ประมาณนี้เลย ไม่มีอะไร มา สุ่มเล่นๆนะฮะ ไม่ได้หวังอะไรอยู่แล้วนะครับผม สีทองน่าจะออกยากนะฮะ เห็นหลายๆคน ห้าพัน ยังปิดแค่นาเดียนะฮะ โอ้โห มาลองดูกันว่าของฟรีเนี่ยจะได้เท่าไหร่นะครับ เจ็ดสิบ อื้อหือ มันจะมีโอกาสได้สมุดอัญเชิญมาเลยไหม แต่มันก็อย่างว่าแหละครับ มันมีโอกาสออกยากนะครับ คือถ้าผมก็อยากได้นะไว้นาเดีย แต่ว่ามันต้องใช้สีทองถึงเก้าเล่มนะฮะ แล้วอย่าลืมว่าอีเวนต์นี้ไม่มีการรับประกันนะครับ ใครดวงหมานี่จบเลยนะ ใครดวงหมาจบเลยครับ ใครดวงหมาไม่ต้องทำก็ได้นะครับ รอเว้นเลนหลังอีกสักเว้นสองเว้นก็ได้นะครับ โอ้โห แม่ง คือเอาจริงๆนะ ไม่ค่อยมีอะไรหรอก อ่ะ เดี๋ยวผมลองสุ่มแบบเมกาสักสามร้อยเพชรละกันนะครับ มา ฮึบ เจ็ดหมื่น นะครับ ห้า ห้าสิบเพชรแลก เจ็ดหมื่น นะฮะ ร้อยเพชรแลกเงินแสนสี่ สมุดอัญเชิญสีทอง อ่า ฮึบ อืม อันนี้สองร้อยนะ ผมแถมให้ ฮึบ อือหือ ก็มันมีอีเวนต์รวมไหม เดี๋ยวดูก่อน ไม่น่าจะมีอีเวนต์รวมใช่ไหม ไม่มีอีเวนต์รวมนะครับ รู้สึกจะถ้าไม่มีอีเวนต์รวมก็ผ่านนะฮะ คืออีเวนต์เนี่ยผม ผมไม่ ผมไม่ได้อยากได้ตัวไหนเลย เพราะว่าตัวหลักๆเนี่ยผมมีหมดแล้วนะครับ สำหรับตัวไวนาเดียเนี่ย ใครที่มีนาเดียอยู่แล้วเนี่ยก็ไม่ต้องหาก็ได้นะ เปอร์เซ็นต์มันเพิ่มต่างกันไม่เท่าไหร่นะครับ ต่างกันแค่ประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ เก็บเพชรไว้ดีกว่านะ เก็บเพชรไว้ดีกว่านะครับ เพราะว่าเผื่อมันเอามาเลหลังก่อนปิดเซิร์ฟใช่ไหม มัน มัน มันจะปิดเซิร์ฟใช่ไหม อ่า ก็คือเนี่ย ผมรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าหมด หมดอีเวนต์ล็อกอินคูปองเนี่ย จนถึงวันที่ สิบ มิถุนาเนี่ย เขาน่าจะปิดเซิร์ฟนะฮะ น่าจะมีการอัปเดตเข้ามาหรือเปล่านะครับผม เพราะว่าเห็น เห็นมีอยู่นะ เออ อย่างที่บอกครับ อีเวนต์นี้ถ้าใครจะทำก็ทำนะครับ แต่กูดวงหมานะครับ กูสุ่มยังไงกูก็ไม่ปิดนะฮะ ต้องขอโทษด้วยนะครับ ยังไงก็ไม่ทำนะฮะ กูไม่เอา มีอีเวนต์ อ่า มีอีเวนต์สองใบทองนะครับ เดี๋ยวส่งให้ดูเลยนะ มาไหม มีอีเวนต์ส่งใบทอง อ่า ส่งใบทองนะครับผม ส่งหนึ่งใบรับสองเพชรนะฮะ ส่งได้สูงสุดวันละสิบนะครับ ก็คือวันละยี่สิบเพชรนั่นเองนะฮะ กดส่งไปเลยครับผม ฮึบ ฮึบ เอาละ อืม อ่า โอเค ไม่มีละ เข้าไปที่บ้านนะฮะ เข้าไปที่บ้าน ไปส่งใบโคเวอร์ในบ้านอีกหนึ่งรอบ ฮึบ เอาละ โอเค กุญแจ ฮึบ สุ่มธรรมดาสีทองแทบไม่ออกเลยนะ มันเอามาล่อเฉยๆอะ นะ ฮึบ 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 โอ้โห พอเถอะครับ ผมสุ่มไปสามร้อยผมได้สีทองมาใบหนึ่งนะครับผมแต่ว่าเห็น เห็นรู้สึกใครที่ปิดนะครับ ปิดนาเดียก็น่าจะอยู่ประมาณ สามพัน ใช่ไหมเอออย่างต่ำๆนะครับ ขนาดนาเดียยัง สามพัน นะครับ แล้วดาร์คซิดนี่ น่าจะเป็นหมื่นนะ เออแปดเห็นคนต่ำสุดในในกลุ่มก็น่าจะอยู่ประมาณ เจ็ดพัน นะครับผมใครที่ใครที่จะทำดาร์คซิดนะครับ ถ้าเพชรไม่ถึงผมแนะนำอย่าเพิ่งทำนะครับ เพราะว่ามันใช้วัตถุดิบค่อนข้างเยอะนะครับ ผมใช้ตัวสีทองเนี่ย สามห้าสิบห้าใช้สีทองถึงห้าอ่าสิบห้าใบนะครับสิบห้าใบเลยนะ เออโอเค ก็น่าจะอยู่ประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัวละครนี้นะฮะ ใครที่จะทำก็ทำนะครับผมผมข้ามแล้วกันนะครับ ขออนุญาตนะฮะเพราะว่าผมมีหมดแล้วตัวหลักๆนะครับ ไว้นาเดียนี่ก็ไม่เอานะครับ เพราะว่าเรามีนาเดียอยู่แล้วเปอร์เซ็นต์ต่างกันไม่เท่าไหร่นะครับ โอเค ก็ใครที่สนใจจะซื้อขายเกมนะครับ สนใจซื้อขาย ไอ ดี เกมเศรษฐีก็ให้ติดต่อแอดลันได้เลยนะครับผมแอสลันนะฮะก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปเท่านั้นนะครับ ติดต่อลิงก์อื่นไม่รับประกันความปลอดภัยนะครับผมติดต่อใต้คลิปเท่านั้นนะครับ ไม่ว่าจะซื้อขายสอบถามราคาก็คุยกันได้นะครับ แล้วก็ใครที่อยากจะเข้ากลุ่มเฟซกลุ่มเทพเกมอวยนะครับ กลุ่มเฟซกลุ่มไลน์ก็อยู่ใต้คลิปอีกเช่นกันนะครับผม โอเค ก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับผม จุ๊บๆรักทุกคนนะครับ บ๊ายบายจ้า